เอ ซี นะครับ ตอนนี้นะครับเลขเข็มไมล์ก็ขึ้น หกสิบกว่าแล้วนะครับ เอ ซี นะครับ ขับดีครับขับดีอัตราเร่งดีออกตัวดี นะครับพวงมาลัยนิ่มนะครับ รถไม่กินซ้ายกินขวานะครับคันนี้สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ส้มแบ้มีรถจะมานำเสนออีกแล้วนะครับด้านหลังกับผมเป็น ISUZU D-MAX All New Hi-Lander นะครับคันนี้ ตัวยกสูงมาแต่โรงงานนะครับรถสวยๆพร้อมใช้งานผ่อนถูกๆนะครับผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาท หกพัน ต้นๆนะครับคันนี้ตัวท็อปได้กล้องหลังนะครับเป็นตัวท็อปของ ISUZU D-MAX สีดำคันนี้ Hi-Lander ด้วยนะครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับผมจะเอาเบอร์โทรแปะไว้ให้โทรมาสอบถามกันก่อนนะครับว่ารถคันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวท้ายๆคลิปผมจะพาทุกท่านนะครับลองขับดูลอง test ดูว่ารถคันนี้วิ่งยังไงวิ่งดีไหมศูนย์ดีไหมนะครับน้องพี่น้องเนาะส่วนรายละเอียดรถคันนี้เป็นยังไงสวยแค่ไหนโดนใจกันหรือเปล่าติดตามไปกับส้มแบ้เลยนะครับนี่แหละครับ ISUZU D-MAX All New Hi-Lander คันนี้พี่น้องเอ๋ยจดทะเบียนปี สองพันสิบสอง สีดำ อ่าเป็นตัวท็อปด้วยนะครับเครื่องยนต์ สองจุดห้า เชื้อเพลิงดีเซล นะครับคันนี้มีกล้องหลังด้วยสีสวยสีเดิมจัดมาจากโรงงานนะ นะครับสีเงาเงาเลยนะครับ สีเดิมจากโรงงาน รถเดิมๆนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับ อ่ายางดีสี่เส้นนะครับแม็กเดิมนะครับไฟตาเดิม ไม่มีร่องรอยแตกร้าวมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับนี่ อ่าฝากระโปรงเดิมอาจจะมีรอยขนแมวหน่อยนะครับรอยขนแมวมั่ง นะครับ สวยๆนะครับ All New คันนี้นะครับนี่ อ่าจดทะเบียนปี สองพันสิบสองนะครับใช้เงินดาว นะครับคันนี้ดาวอ่า สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทส่งงวดเดือนละ หกพันสามร้อย นะครับ หกพันสามร้อย นะครับ สวยๆเลย All New คันนี้นะครับ ใครที่อยากจะได้รถ อ่า ISUZU D-MAX นะครับผ่อนถูกๆนะครับก็ แนะนำ D-MAX All New สีดำคันนี้นะครับยกสูงมาแต่โรงงานเลย นะครับส่วนยางนะครับเป็นยางอ่ามิชลิน ขอบสิบหกนะครับล้อแม็กของ Isuzu โดยตรงนะครับนี่ อ่ายางขอบสิบหกยางดีสี่เส้นดอกยางเลยเยอะนะครับนี่ วิ่งกันยาวๆ ซุ้มล้อด้านหน้าสะอาดสะอ้านดีรถสวยนะครับ อ่ารถคัดเกรดมาทุกคันส่วนป้ายภาษีปีหกแปดใช้กันถึงปีหน้าเลย กระจกหน้าดีไม่มีร่องรอยแตกร้าวนะสวยงามพี่น้องเอ๋ยนะครับ อ่ามีบันไดพักเท้าขึ้นด้วยนะครับนี่สวยงาม D-Max คันนี้นะครับ ใครที่อยากจะได้ ISUZU D-MAX ไปไว้ใช้งานนะครับด้าน ในประตูฝั่งทางด้านห้องผู้โดยสารก็ไม่ช้ำเลยนะครับสวยงาม เป็นกระจกไฟฟ้าเบาะเป็นเบาะหนังเด้อ นะครับเบาะหนังสีดำด้านในเข้ม two-tone นะครับนี่เข้มดุดัน นี่นะครับพยางตัวนี้ยังไม่เคยแกะเลยนะครับนี่ นะครับ เกะใช้ได้เล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับเล่มพร้อมโอนทุกคันนะครับ อ่าพวกนี้ใช้ได้หมดนะครับนี่ นะครับ ด้านในสะอาดสะอ้านดีเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดา เบาะแคปยังหนานะครับ น็อตไม่เคยขยับเลยคมๆกันเลยนะครับนี่ นะครับกว้างขวางสะอาดสะอ้านดีนะครับ อ่าดูเม็ดอาร์คกันหน่อยดูเม็ดอาร์คกันหน่อย เม็ดอาร์คสวยๆอยู่ครบทุกเม็ดเลยนะครับนี่เม็ดอาร์คสวยๆเลย นะครับ อ่า นี่นะครับปิดเบาๆสนิทนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมี liner ให้นะครับนี่ นะครับ มี liner ให้สีดำ สีเงาเลยนะครับนี่รถเดิมๆบางๆหวานเจี๊ยบเลย ชัดสีสวยๆไม่มีรอยเว้ารอยแหว่งนะครับ อืมคันนี้สวยงาม มีรอยขีดข่วนรอยขนแมวมั่ง ธรรมดานะครับรถสวยๆขนาดนี้ ไม่มีตำหนิก็ มันไม่ใช่แล้วนะครับคันนี้เป็นรุ่น Z เด้อ นะครับ Z ดี ดี ไอ วี จี เอส นะครับนี่อ่าตัวนี้มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับนี่ ไฟท้ายดีนะครับไฟท้ายเดิมนะครับไม่มีร่องรอยแตกร้าวทั้งสองด้านเลย นะครับระบบไฟโอเค เชื้อเพลิงดีเซลนะครับ อ่าป้ายทะเบียนนะครับผอพึ่งกอไก่ห้าเก้าสามห้าสกลนครนะครับผมลืมบอกเด้อนะครับ ช่วงล่างก็จะมียางอะไหล่ให้หนึ่งเส้นนะครับนี่ยางอะไหล่หนึ่งเส้นดอกยางเดี๋ยวเยอะเลย นะครับ ชัดทรงชัดซีกระบะพวกนี้ไม่ผุไม่ก่อนนะครับโช้คดีแหนบดี ของไทยของเหลวเราเปลี่ยนเปลี่ยนถ่ายให้หมดหมดแล้วเด้อ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่ สีสวยนะครับ ใครที่อยากจะได้ ISUZU D-MAX เอกสารในการออกก็ใช้สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับหรือใครที่ทำงาน ก็ใช้ใบรับรองเงินเดือนนะครับ ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็ใช้ใบพาณิชย์หรือเป็นเกษตรกรก็ สมุดเล่มเขียวเกษตรกรออกรถได้เลยนะครับ ใครอยากสอบถามก็โทรเข้ามาได้นะครับเปิดโทรศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด สอง ศูนย์ แปดเด้อผมไว้อยู่ด้านล่างคลิปอยู่ นะครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ผ่อนเดือนละ หกพันสามร้อย บาทใช้เงินดาวน์ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเด้อคันนี้นะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่นะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทดาวหนึ่งไอ้สองหมื่นหนึ่งพัน บาทผ่อนเดือนละ หกพันสามร้อย นะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบสอง นะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยว่าเป็นยังไงนะพี่น้องเนาะ อึ๊บ อ่า อ่า D-Max คันนี้นะครับ เสียบกุญแจเข้าไปแล้วนะครับ จอพวกนี้นะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับจอทัชสกรีนนะครับจอนี้น่าจะของเดิมหรือเปล่านี่ ของเดิมมาจากรถเลยนะครับนี่เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ห้า speed นะครับเกียร์กระปุกเด้อ เบรกมือใช้ได้นะครับเบรกมือใช้ได้ นะครับ คันนี้ก็วิ่งน้อยนะวิ่งอยู่ที่เจ็ดหมื่นนะครับเจ็ดหมื่นห้าร้อยกิโลนะครับเอาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับ อ่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับเครื่อง อ่าติดง่ายมากๆเลยนะครับ วิ่งน้อยด้วยเจ็ดหมื่นกิโลนะครับส่วนแอร์นะครับเกียร์หนึ่ง เกียร์สองเกียร์สาม เกียร์สี่นะครับแอร์เย็น นะครับ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงง่ายสบาย อืม นะครับคันนี้ ด้านนี้ก็ใช้ง่ายครับใช้ง่าย นะครับ รถวิ่งง่ายด้วยนะครับคันนี้ เลขไมล์น้อยเจ็ดหมื่นกิโลนะครับ วิ่งน้อยด้วยนะครับคันนี้ เอาที่พาไปดูห้องเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงนะพี่น้องเนาะนี่นะครับห้องเครื่องของ ISUZU D-MAX คันนี้นะครับ เพจเดิมจากโรงงานนะครับนี่ยังอยู่ครบเลย แบตเตอรี่ใหม่ไฟยังแรงนะครับเสียงเครื่องยนต์นิ่มเดินเบา ไม่มีน้ำมันซึมน้ำมันเยิ้มน้ำมันย้อยนะครับ ขาหน้าเดิมนะครับขาหน้าเดิมนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลย นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ ฝากระโปรงเดิม น้ำมันไม่ไอนะครับเรามาลองเทสดูนะครับว่ารถคันนี้นะครับวิ่งยังไงเป็นยังไงนะครับวิ่งดีแค่ไหน นะครับเกียร์หนึ่งนะพี่น้องเอ๋ยนะครับ เกียร์หนึ่งนะครับเกียร์สอง ครับการออกตัวก็โอเคนะครับปกตินะครับ เกียร์สอง นะครับ เกียร์สามนะครับตอนนี้วิ่ง อ่าสี่สิบแล้วนะครับ ศูนย์ดีครับคันนี้นะครับรถนิ่มนะครับ ถึงจะยกสูงแต่ก็โอเคอยู่นะครับ อ่าพวงมาลัยนิ่งดีนะครับไม่ไป ซ้ายไปขวานะครับ อ่านะครับ เกียร์สามแล้วนะครับ เกียร์สี่นะครับ ตอนนี้นะครับเลขเข็มไมล์ก็ขึ้นหกสิบกว่าแล้วนะครับ เกียร์สี่นะครับ ขับดีครับขับดีอัตราเร่งดีออกตัวดี นะครับพวงมาลัยนิ่มนะครับ รถไม่กินซ้ายกินขวานะครับคันนี้ อ่าเกียร์สี่นะครับ เกียร์ห้านะครับ เกียร์ห้าแล้ว นะครับ คันนี้นะครับขายอยู่ในราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนสองหมื่น ห้าพัน บาท ดาว สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ งวด หกพันสามร้อย นะครับ งวด หกพันสามร้อย ISUZU D-MAX อ่า All New Hi-Lander คันนี้นะครับ ขับดีนะครับ วิ่งดี นะครับ รถสวยพร้อมใช้งานเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ อ่า ISUZU All New Hi-Lander คันนี้นะครับ คันนี้ขายอยู่ในราคา สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ออกรถเพียง สองหมื่นหนึ่งพัน บาท ส่งงวดเดือนละ หกพันสามร้อย นะพี่น้องเอ๋ย รถจอดอยู่ที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ ใครจะมาดูรถก็ให้โทรมาก่อน เบอร์โทรอยู่ด้านล่างให้โทรมาสอบถามก่อนนะครับ หรือเข้ามาดูรถก็ให้บอกว่ามาจากเพจส้มแบ้นะครับ เราจะได้ส่วนลดพิเศษนะครับพี่น้องครับ ส่วนคลิปหน้าจะพาทุกท่านไปดูรถอะไรยี่ห้ออะไรก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ คลิปนี้ส้มแบ้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ